อ้าวลงไปอีกคันหนึ่งครับโอ้ยมีแต่รถ
โอ้ปีน แสดงว่ามาเร็ว
ไปแล้วครับ
หลุดโค้งครับหลุดโค้ง
เอา
มาเร็วครับ ถ้าลักษณะนี้รู้เลยนี่ขนาดทางขึ้นนะแสดงว่ามาเร็ว
รถ มีแต่รถ
รถตู้อันนี้รถตู้
ตู้ซิ่งแล้วกันนะครับหลุดโค้งนี่บ่อยเพราะว่าเขา
ใช้ความเร็ว
ใช้ความเร็วนะครับน่า จะเร็วไม่งั้นเอาคือเอาไม่อยู่อ่ะเอาง่ายๆเลย
ใช่
คือลงสองคันจะเป็นรถตู้ทึบนะครับกระบะตู้ทึบลงสองคันเลย
เหมือนกันเลย
ตู้ทึบเหมือนกันนะดีนะไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ก็คงจะรอรถยกนะครับรอรถยก มันไม่มีที่จอดเนาะถ้าเรามีที่จอดเราก็ลงไปอยู่ไม่รู้จะไปจอดตรงไหนอันตรายครับจอดไม่ได้ต้องรอเจ้าหน้าที่อย่างเดียว ต้องรอเจ้าหน้าที่ขึ้นมาแล้วก็ช่วยเหลือนะครับแต่ถ้า เกิดอุบัติเหตุแรงๆ สังเกตได้นะครับว่าถ้ารถเกิดอุบัติเหตุอะสมมติว่าเพิ่งเกิดเขาจะเปิดไฟผ่าหมากนะครับแต่ถ้าแบบปิดไว้ก็แปลว่านานนะครับ จนไม่ต้องเปิดแล้วมันอยู่ข้างทางไง ดีนะไม่ลงเหวนะ ลงเหวเนี่ยโอ้โห ครับใช้เส้นทางเส้นนี้ต้องระมัดระวังนะครับ ยิ่งฝนตกนะนี่เรามาก็ถือว่าโชคดีนะมากับบุญเลยนะ ฝนไม่ตกบนเขานะครับแต่ถ้าฝนตกบนเขานี่อันตรายนะ จะขับแบบนี้ไม่ได้นะ ต้องแบบระมัดระวังมาก หรือรถส่วนมากรถพวกรถกระบะเวลาลงเขาเนี่ย เวลาเจอน้ำนะครับมันเอาไม่อยู่ ครับยางเอาไม่อยู่เนี่ยพวกรถคอกแบบนี้นะครับต้องระมัดระวัง ตู้ทึบเนี่ยเขาขี่เร็วนะครับเขาขี่เร็ว จะไม่ขี่ทางอันนี้เป็นเส้นทางสายแบบปราบเซียนเลยนะ ไปขี่เร็วไม่ได้นะครับอย่าเก่งกว่ารถนะครับสมรรถนะรถได้แค่ไหนก็ต้องแค่นั้น ขนาดรถ SUV เขาก็ยังไม่กล้าขับเร็วเลยนะครับ มันอันตรายมาก บางทีถนนมัน ลื่นนะครับ ไหมรถลงค่อนข้างที่เยอะนะเนี่ยตรงเนี้ย
อันนี้จอด
รถจอด
<laughs> คนอาจจะลงไปฉี่ เอา เดี๋ยว เสียบก่อนเสียบ ฮัลโหล นะ
ลงเขาแล้วเหรอ
เป็นโอ้ จากนี้ไปก็นะไปนั่นก็ต้องมีอีกชั่วโมงนะมั้ง
พ่อ
ไม่ได้วิ่งเร็วนี่ไปเรื่อยๆไม่ตก อืม อ่า อำเภอนาคู
ตอนนี้เราก็อยู่แยกนาคู
ไป วัดบ้านสร้างเคราะห์ อันนี้มีไฟเขียวไฟแดง
อุ้ย
อันนี้เขาเรียกกล้วยอะไรแบบ
ถึงสกลนครแล้วครับทุกคนครับนี่อยู่กับน้องหนุนนะครับน้องหนุนเดี๋ยวเฝ้ารถไปดูเห็ดนะครับเห็ด ช่วงนี้เป็นฤดูนะครับฤดูกาล เป็นฤดูหน้าฝนนะครับหน้าฝนเราก็ ไปดูเห็ดสักหน่อยนะครับ ลงมานะครับ ภูพานนะครับผมเพิ่งลงมาจากภูพานตรงบริเวณตรงนู้นนะครับนี่นะครับมีเห็ดมากมายนะครับ โอ้ย มีแต่แน
จ้าจ้าเฮ็ดจ้าจ้า
วแบบเป็นตาแซบแท้
เฮ็ดละโงกเฮ็ดไข่นะจ้า
<laughs> โอ้ยดูครับเห็ดเห็ดเห็ด
ก็ซื้อกันไปเป็น
โน่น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  โอ้โห อันนี้อะไรเนี่ย นู่น
ถ้วยนี้200
ครับ
อันนี้ 100ค่ะอันนี้มันเป็นเห็ดบาน
นี่ได้ตูมแล้ว
โอ้ยอาจารย์
มันถาดใหญ่พี่ก็ดูถาดก็ได้
เห็ดปวกเห็ดปวกเหรอ
ตัว
จ้า
นี่เขาเรียกว่าเห็ดโคนเห็ด
เอา
อันนี้
ปวกใช่ไหม
สอง
150
เอาสองตรงนี้
โอ้โหสวยมากครับทุกคน ช่วงนี้เป็นบ้านอะไรครับเนี่ย
บ้านนาคำกลางค่ะ
บ้านหยัง บ้านนาคำฟาง
จ้า
โอ้โหนี่บอกเลยครับลงจากภูพานมาเนี่ย ต้องมาแวะนะ เห็ดโอ้โห
เอาส้มไหมคะ
ฮะ
สวยมากครับอันนี้เขา
เอาส้มไหม
ส้มคือ
เรียกว่า
ส้มใบออบแอบแทนผักติ้ว
นั่นไง ใบ อะไรออบแอบอะไรอ่ะที่เขาให้เราอีก
จ้า
อ๋อเมื่อกี้เนี่ยนะ
ค่ะ
เราไปเมื่อกี้นี้ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเห็ดค่อนข้างที่จะเยอะ โอ้โห อันนี้ขายถุงจักบาทครับเนี่ย
350จ้ะนะคะอันนี้ 200ค่ะ
แต่โอ้ย 300จากโลครับเนี่ย
โลเดียว
อ๋อโลละ350 บาท
จ้า
เอาได้แล้ว
นะครับโอ้โห
คูณเห็ดโคนจูม
ดูดีครับ อันนี้ เป็น
บ้าน
เจ้าเดียวใช่ไหมครับ <laughs> โอ้โหสองเจ้า
สองเจ้า
ป๊าด
มะข้อจ้า20 บาท
เห็ดสวยมากเลยอันนี้เขา โอ้โหอันนี้เห็ดยังครับนี่
เห็ดละโงกบานค่ะ
อ๋อดูโล โอ้ เข้ากับหน้าผมเลยผมว่าหน้าผมใหญ่แล้วนะดูนะ ดูดิ <laughs> ใหญ่มากใหญ่มากทุกคน เอ้ยมาสกลนครเราต้องมาแวะตรงนี้นะครับนะใครที่ดูผมนะครับมาเที่ยวสกลนคร สิ่งที่ทุกคนที่จะ พลาดไม่ได้ก็คือมาซื้อเห็ดนะครับซื้อเห็ดครับที่เอามาขายตามท้องถนนแบบนี้นะครับมา
ก็ร้อยเดียว
อุดหนุนนะครับมาอุดหนุน
ไปเก่ามันบ่ ว่า
ได้อะไรครับพี่สิริมน
นี่
เอาอีกแล้ว
อีกแล้วครับท่าน
เมื่อกี้นี้ก็จัดไปอีกร้านหนึ่ง
ร้อนใน
นะครับเราเห็นเราก็
เจอของมักต้องจัด
อันนี้ได้อะไรอีก
นี่ เห็ดปวกครับ
โอ้โห
ล้วน
เห็ดปวกล้วนๆ
เอาดีกว่า
ๆเห็ดอื่นกินบ่เป็นจ้า
ดูดิ จัดแต่เห็ดปวกเลย โอ้โห
ปวกอย่างเดียว
นี่ครับมีหลากหลายเห็ดนะครับ
บ่เป็น
ช่วงนี้มันเป็นฤด
เห็ดลวกค่ะ
ูฝนแล้วก็ฤดูเห็ดออกนะครับ
อันนี้ถุงกระบาทครับเนี่ย
อันนี้ 200
โอ้ย
ถุง200อันนี้ถุงไหนอันนี้ถุงไหน
เป็นตาสะออนครับนี่เ
อันนี้ถุง 350จ้ะ
ถุง 350อันนี้ 150อันนี้เนาะ
ห็ดไข่เห็ดไข่ เห็ดไข่
อันเดียวกันบ่ซ้ำกันบ่
นี่ เห็ดปวก
บ่มัน
อันเดียวกันอันเดียวกันค่ะซ้ำกันค่ะ
ติดตัว
แล้วถุงนุ่นเห็ดอะไร
เห็ดละโงกค่ะ
เห็ดละโงก
อ๋อ
อันนี้ก็
เห็ดละโงก
นี่อาจารย์ก็อร่อยนะครับพวกเห็ดพวกเนี้ย
อร่อยค่ะ
เคยกินไหมไม่เคยกินใช่ไหม
มันไม่เคยกินไง
กินได้เนี่ยเห็ดผมเป็นคนบ้านนอกคอกนาผมเคย
ไม่เป็นไรค่ะไม่จับ
แต่เราคือเราไม่รู้ว่า
กิน
หลายว่า
เอาไป
ครับ
มันถึงกัน
ทำอะไรกินไง
ก็แกงครับแกงเหมือนกันนี่แหละ
แค่นี้เรามาถึงกันกัน
อาจารย์ลองไหมล่ะ ลองดู
ไอ้นู้นมันเห็ด
ไม่เป็นไรหรอกเพราะผมเคยกินอยู่พวกเห็ดพวก
ไหน
น
นี้มันอยู่
อันนี้หนูแถมนะ
ี่ก็ยังเห็ด
ที่บ้าน
อันนี้หนูแถมไปกินนะ
ไม่น่าเชื่อว่านี่ก็คือเห็ด
อันนี้อะไรครับเนี่ย
เนี่ยก่อน
อันนี้แถมไปกิน
อันนี้ก็คือเห็ด
ใช่เลย
เห็ดแดง
เออ
นี่คนแถมอีกเนี่ยเห็นบ่ซื้อตังหนึ่งคนแถมมาหนึ่ง
จ้า
แม่ค้าก็ใจดีแท้
นี่ซื้อถุงหนึ่งคนแถม
อันนี้ก็คือเห็ดเนี่ย
แถมเอาไปแกงอันนี้เห็ดหวาน
ถาดหนึ่ง หวาน
ใช่เหรออาจารย์อันนี้เห็ดบ่เนี่ย
ลวกน้ำอุ่นค่ะได้เบิร์ทุกดอก
รวมคุณได้เหมือน
จ้า ได้ทุกดอก
โอ้ยหอมมากครับเห็ดที่นี่หอมมากเลยดูดิ โอ
บาย
แถมแล้วจ้า
้
แถมแล้วแถมแล้ว
นะ
โอเคไปตรงนี้ ไปแล้วครับ ได้สองถุง
เห็ดสกลนครนะครับเห็ดภูพาน
ได้สองถุง
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้นะ แต่เราได้แล้วนะครับนู่น
ในเห็ดไข่ใส่เห็ดไข่
อันนั้นกับแมนอันนี้กับแมนค่ะ
ป๊าด
ใส่เห็ดไข่ใส่
นี่ค่ะแมนหมดเลย
กี่ไหม
เห็ดไข่แค่บาท
ค่ะละ100ทางนี้ค่ะ
ร้อยนึงได้ปะเกียงี
ม หวายด้วยนะครับชาวบ้านขายหวายด้วยนะครับนู่นทางนู้นก็มี
มาขาดใจหลังนี่เอาเป็นเนี่ย
โอ้โห นู่น
เดี๋ยวจะว่า
เหลือไม่ค่ะเรื่องไห้ละดีเลย
อันนั้นดีบ่นี่ปะเกียงเนี่ย
โอ้สุดยอดมากครับ
นี่เด็
แต่หอยไม่มีนะหอยอะไรนะหอยทากเหรอ
วันนี้หมดแล้วหอยไม่มี
หอยหอม
หอยหอมเหรอ
หอยหอมหมดแล้ว
โอ้
หอยหอมหมดแล้ว
หนาเฮ็ด
ดู นี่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 อะไรเขาเรียกว่าเห็ดปวกอะไรอ่ะ
พึ่งเห็ดพึ่ง
เอาเห็ดพึ่งเหรอ เห็ดปวก
นี่เห็ดปวกค่ะ
เออเห็ดพึ่งเห็ดพึ่งอันนี้เห็ด
เห็ดปวก
นี่เห็ดปวก
พึ่งครับ เออ
โอเคปฏิบัติแค่นี้เนาะท่านเนาะ
อืมอันนี้อะไรพี่รู้จักไหม
เฮ็ดทานเฮ็ดทานเท่าไหร่ครับ
ไอเห็ดอะไรนะเขาเรียกเห็ดอะไรนะไอเนี้ย
ร้อยเดียวร้อยเดียวเอาไปหนึ่งด้วยหวาน
จะมันเป็นเห็ดเหรอทำไมมันเป็นแบบนี้
ร้อยเดียว
อันไหนก่อน
มันเป็นเหมือนวุ้นเลยเนาะ
ทานแซ่บเด้อ100ปกตินะ
นี่
เอาแค่นี้ละ
150
นี่ครับ ชาวบ้านก็จะขายเห็ดอยู่บริเวณตรง
เอาแค่นี้ครับสวัสดีครับ
นี่ครับข้างทางนะครับ ทางนี้จะไปสกลนครนะครับ ลงภูพานมา พอหลุดโค้งมานะครับ หลุดโค้ง ถ้าคุณอยากจะซื้อคุณต้องชะลอนะ ไม่งั้นคุณหลุดโค้งไปแน่นอนนะครับ ตรงนี้ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับ มีอะไรอีกของป่านะครับ ของป่าเดี๋ยว อันนี้เขาเรียกว่า บักข้อเหรออันนี้บักอะไร
บะข้อ
บักข้อเหรอ บักข้อมันเปรี้ยวนะ
ขอตาย
ผักมีครับ ผักมี
เห็ดโคนนี่นะอย่าให้
อืม
แกง
ข้อ
เคยกินไหมพี่
เคยเปรี้ยวๆอร่อยดี
บักข้อ อืม แซ่บเด้
จ้า สารพัดเห็ดเลยเห็ดแดง
นี่ครับ เห็ด
ไม่ค้ามีก่อน แม่ค้าขายได้เยอะแล้ว
แดงเห็ด
แบงค์อะไรคะโอนก็ได้ค่ะ
เห็ดสกลนค รครับ
หนูรับโอนค่ะ
นี่
ไม่
พาทุกคนดูเห็ด
จะโอนได้ยังไงไม่เคยใช้แบบนั้นน่ะ
เห็ดอะไรบ้างมีคนลงรู้จักแต่นี่จ้านี่
ใช้แต่เงินสด
กระเจียวป่านะคะนี่กระเจียวป่า
ค่ะสาม 50 บาท
เก็บอยู่ใส่ครับเก็บอยู่ภูพานนี่บ่
ค่ะเก็บอยู่ข้างใน
อ๋อข้างในนี่บ่
อันละ20 บาท
โอ้ย
งามแต๊ะจ้างามแต๊ะกระเจียวป่านะจ๊ะพี่น้อง
เบิ่งนะงามครับพี่น้อง
แต๊ะ
ดอกใหญ่เนาะ พานบ้านเรา
อยากช่วยซื้อนะแต่ว่าทีนี้ผมกินไม่เป็น
อืม
ผมกินไม่เป็นไม่กล้ากินก่อน
เบิ่งในมีแต่งามๆสวยมาก
ใช่กินไม่เป็น เอาเห็ดไอ้พี่ป้อมกินหอยไหมเดี๋ยวจะไปลวกให้
หอยอะไรอ่ะ
หอยหอม
มันยังเป็น
หอยหอม
เพิ่งเคยเห็น
เหรอ
ชื่อนะ
มันยังเป็นอยู่
นะครับหอยหอม
เอาเขากินเราเพิ่งกินมา
นี่เหรอหอยหอม
พี่ป้อมเอาไป
ไม่เคยกิน
เอาไม่เคยเห็นเนาะ
นี่เหรอ
มันยังเป็น
ใช่หอยหอมเนี่ยขึ้นชื่อเลย
โอ้ยหอยหอม
มันยังเป็นอยู่
ก็อยากจะลองอะเนาะใช่
หอยอยู่ในป่า
โอ้
ใช่ไม่เคยตำ
บ่แม่นหอยอยู่ในน้ำ
อ๋อหอยในป่าบ่ครับ
หอยอยู่ในดงนี่ล่ะ
ตำ
อยาก
เฮ็ดหยังกินแบบนี้
ต้ม
ต้มบ่
ต้มเฮ็ดอันแจ่วส้มๆแจ่วมะนาวเฮานี่
ให้เขาลวกขายแล้วอะไรแล้วหน้าเนี่ย
อ๋อเนื้อมันเป็นจังไดครับมันหวานบ่
มันบ่หวานแต่ว่ามัน
หรือ จิต
รสชาติอยู่ในป่า
อ๋อ โอ้ยนี่ครับอันนี้ต้มไปนะครับเนี่ย
ยังค่ะ
อ๋อสดสด
ค่ะ
สดสดๆจากป่า หอยหอม หอยทากแมนเดียวกันบ่
โอ้ยบ่แมนนะคะบ่แมน
บ่แมน บ่โอ้
บ่แมนหอยทาก
งามสกลนครนะจ๊ะนี่ ใครผ่านมาแถวภูพานมาแวะเด้อค่ะนี่บ้านต้อนค่ะ
บ้านหยังเกาะบ้านหยังเกาะ
บ้านต้อนจ้ะ
บ้านต้อน
อำเภอภูพานพระใหญ่รอย
นี่นี่นี่เบิ้งหมองนี่นี่นี่ล่ะ บ้านต้อนบ้านต้อน
แวะมาได้ แม่ค้าใจดี
บ้านอื่นก็จะซื้อมั่งแล้วครับ
ทั้งรถทั้งแถม
แม่ค้าคนสวยนี่แหละมาซื้อรถบ้านต้อนบ้านต้อน นี่
กระเจียวสวยเนาะ
สวยครับ
งามอีกนะ
โอ้ย
มันละ 20 บาทนึง
ขายบ่แพงครับ มานะบ้านต้อนเบิ่งไงพุ่น
เป็นยังคะคุณแม่
ติโต
อันนี้50 บาท อันนี้50 บาท อันนี้100อันนั้น50 บาท อันนี้200อันนี้200 200 200 200 200อันนี้100อันนี้100 100 100 100เห็ดพาน50 บาทค่ะ อันนี้200ค่ะ อันนี้100 บาทได้ใหม่ๆเลยจ้ะเก็บมาใหม่ๆเลยเรา
เห็ดสวยๆทั้งนั้นครับนี่
กระเจียวไม้ละ20 บาทครับ
ดอกกระเจียวอะครับกระเจียวปลาเด้
กระเจียวปลาของแท้ค่ะ ไม่ใช่กระเจียวปู กระเจียวปลาเนี่ยมันสีแสบอย่างหนึ่งคือมันจะเอกลักษณ์ของ
มันคือบ่เป็นสีขาวครับ
สีขาวมันอีกหนาหนึ่งจ้ะ
บ่อ๋อ
สีขาวจะอยู่หน้าหนาวฤดูหนาว
สีขาว
ใช่ สีขาวจะอยู่ฤดูหนาว สีนี้จะมี2,000พันหนึ่งอยู่ฤดูหนาวพันนี้อยู่ฤดูฝน อันนี้200จ้ะคุณแม่ คู่ 300เลยแม่
อาจารย์ คือหน้านี้มันจะไม่เป็นสีขาว
คู่ 300
หรือมันคนละพัน
คนละพัน
น่าจะ คนละพันเนาะ
แต่
มันคนละพัน
แต่สีนี้มันจะน่ากิน
ก็เอาแซ่บคือกันบ่ครับ
แซ่บคือกันค่ะ
อ๋อ
หอมค่ะ หอมบางทูตัวละค่ะ หอมบอกเขาจะมีเอกลักษณ์ของเขา
สีนี้น่าจะมีวิตามินเยอะกว่า
ใช่ แล้วก็มีประโยชน์
อืม
เวลาเขาเป็นทองอือทองอย่าง
เดี๋ยวไปเจอข้างหน้าอีก
กินเลย
เดี๋ยวเจอเห็ดโคนข้างหน้าอีก
สวยๆครับนี่มาโหลดบ้านหยังกว่าบ้านต้อน
บ้านต้อนค่ะพระใหญ่รอยพระพุทธบาทน้ำทิพย์ค่ะ
บ้านต้อน
ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็แวะได้นะคะ
รอยพระพุทธบาทน้ำทิพย์นะครับนะครับ
ดอกไม้สวยกินได้ด้วยค่ะ
นี่แหละครับ
เฮ็ดท่านนะบ่จ้ะเอาไปหนึ่งหนึ่งละตันกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
อ๋อนี่ไง
เนื้อจะแน่นกรุบๆเลยค่ะ
นี่ไงครับซื้อแล้วเนี่ย
อันนี้เห็ดโคนเห็ดปวก
นี่เราต้องไปให้
กระเจียวสามารถทานสดได้ค่ะ
ใครทำ เอากินสดได้เลยบอกครับ
ค่ะกินสดได้
อืม
ของตรงกินเป็นแต่เห็ดปวก
แต่อันนี้ก็อร่อยครับ
ไม่เคยกินอ่ะบอกตรงเลย
เนี่ย
เลยไม่กล้ากินเนี่ยเขาอย่างเงี้ยแมวเคยกิน
มันเห็ดละงู คุณแม่ลอง
นี่แหละครับเรามา
หัวร้อยหนึ่ง เอาอันนี้200ได้แม่อันนี้100แหละ บ่ได้ลูกคืนเฮ็ดคืนให้
ภูพานมาสกลนครนะครับ
200คู่ 300
ลงภูพานมาก็มาเจอบ้านต้อนใช่ไหมอาจารย์
คู่หนึ่ง 300 บาท
บ้านต้อน
ใช่
ต้อน
สองอันนี่300 บาทนะ แม่ไม่มีที่ไหนขายนอกจากคนเดียว 2,300 บาท
อยู่ฝั่งนู้นก็มีนะฝั่งนู้นก็มี นะเราได้เยอะเลย โน่น
ขายแต่
<laughs> เอาละ นะครับ เราก็ได้ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะทุกคน
จะว่าย่ำไหน
นู่นฝั่งนี้ก็มีเยอะเลย เอาละ
ยืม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 ตลอด
นู่นอาจารย์ก็รออยู่ตรงนู้น โอเคนะครับทุกคนนะครับผมก็ต้องขอกราบลาเพียงเท่านี้นะครับเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ